สวัสดีค่ะ พี พลัส แปดสิบเก้า Thailand เจอกับทิปอีกเช่นเคยนะคะ กับ โปรเน็ต Ais วัน ทู Call เน็ตแบบไม่อั้นไม่ลดสปีดไม่จำกัดปริมาณ วันนี้นะคะทิปจะมารีวิว โปรเน็ต Ais ที่มีความเร็วเน็ต หก เมกในแบบราย หก เดือน และก็ สิบสอง เดือนกันค่ะ อัปเดตในเดือนกันยายน หกสาม นะคะ เราไปดูเงื่อนไขและก็รายละเอียดกันเลยค่ะ เงื่อนไขจะเหมือนกันทุกโปรนะคะ ก็คือเงื่อนไขที่หนึ่งนะคะ สมัครได้เฉพาะซิมแบบเติมเงินเท่านั้น เงื่อนไขที่สองนะคะ สมัครได้ทั้งซิมใหม่และก็ซิมเก่าเลย ต่อมารายละเอียดนะคะ รายละเอียดจะเหมือนกันและก็ต่างกัน ดังนี้เลย รายละเอียดแรกนะคะ ทั้งสองโปรเราจะได้ใช้เน็ตที่ความเร็วเน็ต หก เมกแบบเน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดไม่จำกัดปริมาณ ก็คือเราจะได้ใช้เน็ตที่ความเร็วเน็ตสูงสุดอยู่ที่ หก เมกแบบต่อเนื่องและคงที่อยู่ที่ หก เมกต่อวินาทีจนครบสัญญานะคะ และเรานะคะก็ยังสามารถเปิดเน็ตทิ้งไว้ตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้เลยค่ะ โดยไม่โดนหักเงินเพิ่มนะคะ รายละเอียดต่อมานะคะ ระยะเวลาในการใช้งานแตกต่างกันตามโปรเลยค่ะ มีทั้ง หก เดือนและก็ สิบสอง เดือนค่ะ รายละเอียดต่อมานะคะ ทั้งสองโปรเป็นการสมัครรายครั้งต่อครั้ง ไม่มีการต่ออายุโปรอัตโนมัติ ก็คือใช้งานครบจบสัญญาทันทีค่ะ รายละเอียดต่อมานะคะ ราคารวมภาษีก็จะแตกต่างกันตามโปรเช่นกันค่ะ ถ้าเป็นโปร หก เมกต่อ หก เดือน ราคารวมภาษีจะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะ และถ้าเป็นโปร หก เมกต่อ สิบสอง เดือน ราคารวมภาษีจะอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทนะคะ ต่อมาเรามาดูวิธีในการสมัครนะคะ ถ้าเราจะสมัครนะคะ เราจะต้องไปกดสมัครในแอป My Ais และก่อนสมัครนะคะ เราจะต้องเปิดเน็ตสมัครด้วย จึงจะสมัครได้ค่ะ วิธีสมัครนะคะมีดังนี้เลย อันดับแรกนะคะ ให้เรานะคะเข้าไปที่แอป My Ais ต่อมานะคะ ให้เราเลือกแพ็กเกจ กดลงไปเลยนะคะที่แพ็กเกจ ต่อมานะคะ ให้เราเลือกตัวเลือกที่สองนะคะ ที่เขียนว่าสมัครแพ็กเกจเสริมอินเทอร์เน็ต ต่อมานะคะ ให้เราเลือกอินเทอร์เน็ต Non-Stop กดลงไปเลยนะคะที่อินเทอร์เน็ต Non-Stop ต่อมานะคะให้เราดูแถวที่มีความเร็วเน็ต หก เมกนะคะ และก็ดูแบบราย หก เดือน และก็ สิบสอง เดือนที่ตรงกันนะคะ จะเป็นราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาท จะเป็นโปรเน็ต หก เมกต่อ หก เดือน ราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะ และก็ราคา สามพันห้าร้อย บาท จะเป็นโปรเน็ต หก เมกต่อ สิบสอง เดือน ราคา สามพันห้าร้อย บาทนะคะ ทีนี้เราจะสมัครโปรเน็ต หก เมก ราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาท ราคารวมภาษีก็ หนึ่งพันแปดร้อย บาทเท่าเดิมนะคะ ต่อครั้งต่อ หก เดือน ตกเฉลี่ยแล้วเดือนละ สามร้อย บาทนะคะ ทีนี้เราก็เลือกกดลงไปเลยนะคะ ที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะ กดลงไปเลย พอเราเลือกราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาทเสร็จนะคะ ก็จะมีรายละเอียดปรากฏขึ้นมานะคะ ว่ากรุณายืนยันเพื่อสมัครแพ็กเกจความเร็วเน็ตไม่จำกัดที่ความเร็ว หก เมก ราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาทต่อครั้งต่อ หก เดือน ถ้าเราจะสมัครนะคะ ก็ให้เรากดยืนยันได้เลยค่ะ พอเรากดยืนยันเสร็จนะคะ เราก็จะได้รับ เอส เอ็ม เอส ยืนยันการสมัครว่าสำเร็จแล้วนะคะ เราก็สามารถใช้งานเน็ตตามโปรได้เลยค่ะ ต่อมานะคะ วิธีในการสมัครโปรเน็ต หก เมก ราคา สามพันห้าร้อย บาท ต่อครั้งต่อ สิบสอง เดือน ตกเฉลี่ยเดือนละ สองร้อยเก้าสิบสอง บาทนะคะ ก็ให้เราเลือกกดลงไปที่ราคา สามพันห้าร้อย บาทนะคะ จากนั้นนะคะ หน้าจอก็จะปรากฏขึ้นว่า กรุณายืนยันเพื่อสมัครแพ็กเกจเน็ตไม่จำกัดที่ความเร็ว หก เมก ราคา สามพันห้าร้อย บาท ราคารวมภาษีก็จะอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทเท่าเดิมต่อครั้งต่อ สิบสอง เดือน จากนั้นนะคะ เราก็กดยืนยันค่ะ พอเรากดยืนยันเสร็จนะคะ เราก็จะได้รับ เอส เอ็ม เอส ยืนยันการสมัครว่าสำเร็จแล้วนะคะ เราก็สามารถใช้งานเน็ตตามโปรได้เลยค่ะ ขอบคุณที่ดูคลิปจนจบนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณค่ะ